ต่อไปเรามาดูการหารากที่สองของจำนวนที่ติดกรณฑ์นะคะ ก็คือติดรากนั่นแหละ มาดูตัวอย่างที่ สองจุดสี่ เขาบอกว่าจงหารากที่สองของอะไร ของตัวนี้ สิบห้าบวกสอง ดูสี่สิบสี่ วิธีการนะคะ เราจะต้องทำให้อยู่ในรูปอะไร กำลังสองสมบูรณ์ให้ได้ เพื่ออะไรคะ การหารากที่สองของอะไรเนี่ย แปลว่าอะไร แปลว่าเราอย่างนี้ ถูกไหมใส่รากที่สองเข้าไปแบบนี้ ถูกไหมคะ แต่เราต้องเบลอในรากที่สองสีแดงที่พี่เขียนนี้ไปก่อน เพื่ออะไร กำจัดความงง ถูกปะ ค่อยใส่ทีหลัง โอเคไหม โอเค ดังนั้นเรามาดูวิธีการทำให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์นะคะ ทำยังไง กำลังสองสมบูรณ์สูตรอะไรคะ ขอทวนหน่อยค่ะ หน้าบวกหลัง ทั้งหมดกำลังสอง เราได้หน้ายกกำลังสอง บวกสองหน้าหลัง บวกหลังกำลังสอง แล้วก็อีกสูตรหนึ่งเป็นหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสอง ก็คือหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังยกกำลังสอง อ่า อย่างนี้ต้องเข้าสูตรไหนคะ ตรงกลางตรงนี้เป็นบวก เราต้องเข้าสูตรบวก ทันปะ เราต้องสร้างให้เป็นสองหน้าหลังก่อน โอเคไหม สร้างให้เป็นสองหน้าหลังนะคะ ตรงนี้เรามีสองยัง มีแล้วเรียบร้อย อ่ะ ตั้งบวกสองไว้ก่อนนะ พี่มีสองละ ตัวรูทสี่สิบสี่เนี่ยต้องเป็นหน้ากับหลังคูณกันทันปะ ต้องเป็นสูตรนี้ เรามีสองแล้วไง เราต้องมีหน้ากับหลัง แสดงว่ารูทสี่สิบสี่เนี่ยคือหน้าหลังคูณกัน แล้วหน้ากำลังสองบวกหลังกำลังสองที่เหลือนี้ล่ะ ก็ต้องได้สิบห้า ดังนั้นคูณกันได้สี่สิบสี่บวกกันได้สิบห้าคืออะไรคะ แบบนี้เรายังนึกไม่ออกถูกปะ ถ้านึกไม่ออกให้เอาสี่สิบสี่เนี่ยไปหารด้วยจำนวนเฉพาะ หารแบบนี้เลย สอง สอง สี่ สอง สอง สี่ ใช่ปะ สอง สิบเอ็ด ทันไหมคะ โอเคปะ คูณกันได้สี่สิบสี่ก็คือพวกนี้แหละ แล้วบวกกันได้สิบห้าคืออะไร จับคู่เลยค่ะ ตรงนี้คูณกันได้ละ ได้สี่ ตรงนี้ได้สิบเอ็ดใช่ไหม สิบเอ็ดบวกสี่ได้สิบห้าป่ะ ได้ ถูกป่ะ เอาค่ามากไว้หน้า ดังนั้น รูทสิบเอ็ด คูณกับรูทสี่ ถูกไหม เราได้อะไร ลองทวนสิคะ รูทสิบเอ็ดคูณรูทสี่ก็เป็นรูทสี่สิบสี่เท่าเดิมป่ะ เป็นรูทสี่สิบสี่เท่าเดิม อันนี้คือสองหน้าหลังเรียบร้อยแล้วเนาะ สองหน้าหลังเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเรารู้แล้วว่าหน้าคืออะไร หน้าคือรูทสิบเอ็ดใช่ป่ะ แล้วมันต้องยกกำลังสองตามสูตรถูกไหม บวกกับหลัง ก็คือรูทสี่มันต้องยกกำลังสองตามสูตรตอนนี้เราได้ละหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองเห็นไหมคะเราหาตัวกลางก่อนแล้วค่อยไป ใส่ตัวหน้ากำลังสองกับหลังกำลังสองเราลองทวนคำตอบสิคะอ่าทวนอีกครั้งหนึ่งนะรูทสิบเอ็ดคูณรูทสี่เป็นรูทสิบสี่โอเคตรง รูทสิบเอ็ด ยกกำลังสองได้สิบเอ็ด รูทสี่ยกกำลังสองได้สี่เฮ้ยบวกกันได้สิบห้าป่ะได้ว่ะแสดงว่าตรงถูกไหมตรงเราก็ชิวๆเลยค่ะทำต่อ เมื่อเราได้เป็นกำลังสองสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วตัวนี้เป็นหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองเรียบร้อยแล้วพี่ก็ต้องได้อะไรล่ะหน้า ใช่ไหมบวกหลังทั้งหมดกำลังสองถูกปะ ถูกไหมเพราะมันเท่ากันนี่นี่บรรทัดนี้กับบรรทัดนี้เท่ากันถูกไหมคะ เมื่อเราได้แบบนี้ปั๊บเราลืมอะไรไปหรือเปล่าเขาบอกว่าให้หารากที่สองดังนั้นมันมีอีนี่อยู่จ้าเราก็ใส่ไปทีหลังปึ๊บใส่ไปทีหลัง อันนี้เป็นรากที่สองถูกไหมคะรากที่สองสองวงเล็บดึงออกมาได้หนึ่งวงเล็บใช่ป่ะ แบบนี้ถูกไหมคะ อ่ะเราได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราต้องได้บวกลบด้วยโอเคไหมบวกลบรูทสิบเอ็ด บวกรูทสี่ โอเคเรามาดูที่ข้อที่สองต่อเลยคุณสมบัติของเรา การถอดรากที่สองเราต้องทำให้อยู่ในรูปอะไร กำลังสองสมบูรณ์ถูกปะ แบบนี้มีสองอยู่ข้างหน้ายังยังเราต้องทำตัวกลางให้มีสองอยู่ข้างหน้าก่อนทำไงอ่ะ ก็ต้องทำไงเอาสามแปดสี่เนี่ยไปหารสองสิ หารสองแล้วเหลือเท่าไหร่ถูกไหม หารสองปุ๊บสองหนึ่งสองนะคะเหลือเศษหนึ่ง สอง เก้าสิบแปด สอง สอง สี่หารสองอย่างเดียวพอป่ะการที่จะดึงเลขสองออกมาจาก square root ได้ต้องเหมือนกันกี่ตัวคะรากที่สองต้องเหมือนกันสองตัวดังนั้นก็ดึงออกมาต้องหารสองอีกรอบหนึ่งนะคะสอง เก้า สิบแปด สอง หก สิบสองอ่ะพอละ เราถึงจะดึงสองออกมาได้ละถูกไหมดึงออกมากลายเป็นตัวนี้ได้เดี๋ยวละปึ๊บ อะไรที่ติดอยู่ในรูทคะ รูทเก้าสิบหกทันปะยี่สิบยังอยู่เหมือนเดิมโอเคไหมคะเราก็มาดูซิว่าเฮ้ยเก้าสิบหกเนี่ย นะเก้าสิบหก อะไรคูณกันได้เก้าสิบหกคะแล้วบวกกันได้ยี่สิบอ่ะนึกไม่ออกเราต้องเอาเก้าสิบหกไปหารต่อนะเอาเก้าสิบหกหารต่อค่ะสาม สาม เก้า สาม สอง อ่ะสอง สิบหกใช่ไหมสอง แปด สอง สี่ สอง สองอ่ะเยอะเลยต้องจับคู่แล้วล่ะข้างบนพี่ไม่เกี่ยวพี่โลบไปแล้วนะสร้างความสับสนนะคะ ลบออกไป จับคู่เราก็ต้องจับคู่ละละว่าเอาไงดีให้มันได้ยี่สิบอ่ะพี่ลองมั่วๆนะคะสาม สอง หก หก สอง สิบสองแบบนี้เราจะเหลือแปดอ้าวพอดีเลยสิบสองกับแปดเป็นยี่สิบป่ะบวกกันอ่ะเป็นยี่สิบดังนั้นตรงนี้เราได้ละลบสองหน้าหลัง หน้าควรจะเป็นตัวมากถูกไหมสิบสองใช่ป่ะ หลัง เป็นรูทแปดทวนคำตอบค่ะหน้าคูณหลังสิบสอง แปด เก้าสิบหกเอ้ยได้เว้ยดังนั้นตัวนี้คือหน้านี้ตัวหลังถ้าตัวหน้าก็ต้องเป็นตัวนี้ถูกไหมหน้ากำลังสองนะคะลบสองหน้าหลังบวกหลังก็ต้องตัวนี้ดิกำลังสองใช่ป่ะ โอเคป่ะ ดังนั้นถอดออกมาเลยถูกป่ะ ดังนั้นเราได้แบบนี้เรียบร้อยละตรวจคำตอบนะคะ square root หลุดเป็นสิบสองบวกแปดได้ยี่สิบป่ะได้ถูกป่ะ เราลืมอะไรไปเปล่ารากที่สองเราก็ใส่ไป ใส่ไปนะคะ ตัวนี้มันคือหน้ากำลังสองถูกป่ะ ลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองก็ต้องได้หน้า ลบถูกไหมเครื่องหมายตัวนี้เป็นลบตัวนี้ก็ต้องเป็นลบ ลบหลังทั้งหมดกำลังสองอ่าถอด square root ให้หน่อยค่ะถอดออกมาเราจะได้อะไรเอ่ยบวกลบ วงเล็บนี้เลยทันที get ไหมคะข้อนี้เราก็จะตอบเท่านี้แหละ โอเคค่ะเรามาดูที่ข้อที่สามเห็นไหมจะแตกต่างข้อที่หนึ่งเนาะข้อที่สองนิดนึงนะคะตอนนี้เราต้องทำให้เป็นรากอย่างต่ำก่อนนะคะโดยการเอาไปหารด้วยจำนวนเฉพาะ ปึ๊บ ลงท้ายด้วยเลขคู่เอาสองหารสอง หก สิบสอง สอง สี่ แปด นะคะสอง สาม หก สอง สอง สี่ สอง สิบหก สอง แปด สอง สี่ สอง สองอ่าเหมือนกันสองตัวดึงออกมานอกรูทได้หนึ่งตัวเราจะติดไว้ตัวหนึ่งเราดึงออกมาได้กี่ตัวคะสามตัวดังนั้นก็ได้สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สี่ สอง แปดดังนั้นก็ได้แปดถูกไหมแปดติดรูทอะไรอยู่เนี่ยรูทสองตัวหนึ่งเห็นไหมเอาออกมาไม่ได้ตัวหนึ่ง คราวนี้เราก็ได้ลบ ตัวนี้ล่ะคะหนึ่งร้อยยี่สิบที่ไปทดนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบเอาห้าหารเนาะห้า สอง สิบ ห้า สี่ ยี่สิบหลีกเลี่ยงไม่ได้ต้องใช้สอง สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง หก สอง สามเหมือนกันสองตัวดึงออกมานอกรูทได้หนึ่งตัวเราจะได้ สอง รูทอ่าเราได้แบบนี้ดังนั้นเราต้องดึงตัวร่วมออกนะเราต้องดึงรูทสองออกไปเนี่ยดึงตัวนี้ออกไป เมื่อดึงรูทสองออก เราจะได้อะไรแปดลบสองดึงสองรูทสองออกเหลือรูทอะไร สิบห้าถูกปะสิบห้า สอง สาม สี่ไงใช่ไหม รูทสองอยู่ข้างหน้าเราไม่แคร์นะคะเราแคร์แต่ข้างในตรงนี้เราต้องทำไปแล้วละ สองหน้าหลังเหมือนเดิมเนาะเราก็ตั้งสองคูณกันได้สิบห้าบวกกันได้แปดอะไรเอ่ย ห้ากับสามไงถูกปะ สองหน้าหลังก็ต้องได้หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองโอเคปะ เสร็จแล้วนะคะบรรทัดนี้เราก็ได้รูทสองถูกไหม ตัวนี้เราจะแยกได้เลยเอ่ย ได้รูท ห้า ลบรูทสามทั้งหมดกำลังสองทันไหมคะ จากนั้น มาดูส่วนนี้นะคะ เราลืมอะไรไปหรือเปล่าเขาให้หารากที่สองเราก็ใส่รากที่สองตามมาตามมาอ่าเราไม่ลืมนะคะใส่ตามมาปึ๊บ แบบนี้ อ่ะอย่างนี้ทำไงเอ่ยเราต้องถอดออกมาได้เลยบวกลบนะคะ รากที่สี่แล้วนะเพราะว่าอันนี้รากที่สองซ้อนรากที่สองก็ต้องเป็นรากที่สี่นะคะ วงเล็บห้าลบรูทสามอันนี้ถอดมาได้อันหนึ่งเนาะโอเคจบค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะน้องๆ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถสอบถามกับพี่ๆได้ที่ Facebook Fanpage หรือ Official LINE และสามารถติดตามคลิปวิดีโออื่นๆ ของเราได้ทาง YouTube Channel และอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ